มาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำถังหูลู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนครั้งแรก กับกระต่ายกินแซบนะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่องุ่นแล้วก็มะม่วง3อย่างใช้ผลไม้3อย่างนะคะ ที่บ้านไม่มีไม้จิ้มที่บ้านไม่มีไม้อะไรนะไม้เสียบลูกชิ้นก็เลยใช้ไม้จิ้มฟันแทนนะคะ ทุกคนมาค่ะ เริ่มกันเลย ต่อไปเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็จะเทน้ำตาลทรายลงไป แล้วก็รอให้เดือดนะคะ เคี่ยวน้ำตาลให้เหนียวเลยนะคะ เพื่อนๆ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะเหนียว พอน้ำตาลเหนียวได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาผลไม้ที่เราเตรียมไว้มาราดเลยค่ะ ราดใส่แล้วเราก็เอาไปแช่ ในถ้วยน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ น่าทานมากครั้งแรก ไม่รู้ว่าจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเริ่มกินกันเลย ทดสอบก่อนเลยนะคะ ความกรอบ